ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้นำตัวเลขเด็ดๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ให้ดูวิวจากที่สูงนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ เขตคลองสานนะคะ แอดทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขของแม่ไลนะคะ ย่าอมรนะคะ ที่วัดดงนาเพลินนะคะ นี่นะคะ บวงสรวงวันนี้นะคะ แม่ย่าอมรให้ 014 นะคะ ย่าอมรให้ 014 นะคะ ตัดเอานะคะ 14 04 01 นะคะ ล่างสองชุดนะคะ 37 กับ 07 ค่ะ ส่วนเลขธูปนะคะ 587 หางประทัด 96408 ค่ะ ชัดเจนนะคะ ต่อไปของปู่ขาวนะคะ น้องเบสนะคะ ปู่ขาวให้ 150 นะคะ ให้ 150 สองตัวให้ 13 นะคะ ระวัง 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ ชื่นชอบชุดไหนเราค่อยซื้อนะคะ อาจจะเป็น 15 หรือ 75 ก็เป็นได้นะคะ 13 กันที่ 17 เอ้ย โทษค่ะ 73 นะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ ปู่ขาว 60 ค่ะ <coughs> แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของปู่วัดป่าค่ะ เลขธูปนะคะ เลขธูป 104 หรือ 401 นะคะ นิมิตได้นะคะ 394 ค่ะ ล่าง 14 กับ 45 นะคะ รู้สึกว่า 4004 จะมาแรงนะคะ พระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะ ปู่นิมิตฝันนะคะ ฝันเห็นตัวเลขลอยนะคะ 104 หรือ 401 ก็ได้นะคะ ตัดเอานะคะ 4014 แล้วเลขธูปค่ะ จุดได้ 840 และปู่นิมิตรอบสองนะคะ ฝันว่าถ้าเกี่ยว ถ้า 4004 มาจริงก็ขอให้ฝันเกี่ยวนะคะ ปู่ก็ฝันเกี่ยวนะคะ เน้นที่ 40 ค่ะ ฝันซ้ำนะคะ เน้นที่ 4004 ค่ะ แล้วเลขที่ต้นไม้นะคะ 357 ค่ะ ปู่38 ค่ะ ปู่38 ตัวเน้น 883 บนวิ่ง 8 นะคะ บนวิ่งที่ 8 จับ 883 83 86 82 ล่างวิ่ง 7 นะคะ 71 72 นะคะ ก็ปู่38 ค่ะ ของปู่ลึกลับนะคะ นิมิตดีค่ะ ได้บน นิมิตได้บน 194 กัน 164 นะคะ ตัดเอานะคะ ชอบชุดไหนเราตัดเอาเลยนะคะ ล่าง 22 กับ 42 ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ นี่เลขของน้องวันนะคะ ปู่ตาค่ะ น้องวันชอบ 90 กับ 19 นะคะ กับ 16 ค่ะ มี 6 ชุดนะคะ บนล่างค่ะ ปู่ก็ให้ 90 นะคะ เน้นที่ 90 นะคะ ของปู่ 72 ค่ะ อันนี้เลขจับเอานะคะ มี 8 9 7 2 0 1 นะคะ สามารถจับเองนะคะ บนเด่น 7 กับ 7 กับ 8 3 ตัวได้ 2 ชุดนะคะ 519 319 38 18 39 29 ค่ะ ล่างมี 7 มี 0 มี 2 07 07 27 17 ค่ะ สามารถจับเอาเองได้นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของน้องพุทโธนะคะ ของน้องพุทโธ บุกกองสลากนะคะ ได้ไปเจอท่านขุนนะคะ ได้มา 56 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ระวังด้วยนะคะ ทุกตัวเลขทุกสำนักมีเข้าไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงความฝันตรงเลขชอบค่อยซื้อนะคะ เงินทองหายากมากนะคะ ยุคนี้นะคะ ต้องใช้สติวิจารณญาณให้ดีๆนะคะ จากช่องใหญ่นะคะ ต้องดูดีๆ งบน้อยเราก็ซื้อตามที่เรามีงบน้อยนะคะ ปู่ลึกลับค่ะ หาลอตเตอรี่สักคู่สองคู่นะคะ ก็ขอบคุณจากช่องใหญ่นะคะ ที่นำเสนอตัวเลขเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ พระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะ จากหลังที่เลขแตกนะคะ 102 นะคะ ก็ได้บวงสรวงวันนี้ใหม่นะคะ นี่นะคะ บวงสรวงย่ามอนให้ 014 ก็ตรงกับเลขปู่นะคะ ของปู่นิมิตเห็นเลขลอยนะคะ 1104 ฝันซ้ำก็ได้ 4004 เลขหางประทัดนะคะ และย่ามอนก็ให้ 014 หางประทัดก็ 048 นะคะ น่าจับตามองนะคะ อาจจะแตกอีกก็ได้นะคะ บวงสรวงให้ปู่ย่าแล้วนะคะ วัดป่าก็ได้เลขธูปนะคะ 104 401 นะคะ ปู่ขาวค่ะ น้องเบสค่ะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ สักใบสองใบนะคะ ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ